หมอธีระตอบชัดแล้วคนกลุ่มไหนเสี่ยงติดฝีดาษลิงมากที่สุดหมอธีระรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ระบุข้อความว่าฝีดาษลิงนั้นหากดูตามแผนที่การระบาดก็จะเข้าใจชัดเจนว่าระบาดไปทั่วโลกและเป็นเหตุผลให้องค์การอนามัยโลกประกาศให้เป็นปัญหาฉุกเฉินด้านสาธารณสุขลักษณะการติดเชื้อแพร่เชื้อมาในแนวเดียวกันกับ HIV สมัยหลายสิบปีก่อนแม้ฝีดาษลิงจะติดต่อผ่านการสัมผัสเป็นหลักแต่ก็สัมพันธ์กับกิจกรรมทางเพศในกลุ่มจำเพาะเช่นเกย์ไบเซ็กชวลเป็นส่วนใหญ่หลักฐานวิชาการปัจจุบันมีการตรวจพบสารพันธุกรรมของไวรัสฝีดาษลิงในแหล่งอื่นนอกจากแผลตุ่มหนองตามผิวหนังเช่นอสุจิเลือดปัสสาวะซึ่งก็จำเป็นต้องระวังและเฝ้าติดตามว่าจะมีส่วนในการทำให้ติดเชื้อแพร่เชื้อได้ในชีวิตจริงหรือไม่นโยบายควบคุมป้องกันโรคและระบบเฝ้าระวังติดตามกำกับรวมถึงแจ้งเตือนประชาชนให้ทันต่อเวลาจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งมิฉะนั้นหากหลุดรอดมีการแพร่เชื้อไปได้ต่อเนื่องในชุมชนก็จะมีโอกาสเห็นการระบาดเหมือน HIV สมัยก่อนได้คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงรวมถึงคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมบริการที่ต้องมีการสัมผัสใกล้ชิดต้องระมัดระวังหมั่นสังเกตอาการผิดปกติทั้งของผู้อื่นและของตนเองถ้าสงสัยควรรีบปรึกษาแพทย์และตรวจรักษาตอนนี้เคสรวมทั่วโลกใกล้ 20,000 แล้วอัตราการเพิ่มยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ